ในฉากที่ 10 หลังจากที่เวสนูโดนพระอินทร์ทำโทษให้นำลิ้นมามอบให้กับนายใบ้ เนื่องจากที่ตนได้ไปนินทาพระอินทร์หลายหัวเมืองสวรรค์ จนพระอินทร์ได้รับรู้และทำโทษว่าเทวดานี่ไม่สมควรที่ทำนิสัยแบบนี้ ก็เลยให้เวสนูนี่ถอดลิ้นเอาไปให้นายใบ้เสีย เพราะนายใบ้นี่ก็ตั้งแต่เกิดมาฤๅษีสอนให้ทำความดีมาโดยตลอด ในขณะที่นายใบ้เดินทางไปหายาวิเศษเพื่อไปรักษาราชาโกศลพระนางเจ้ามณฑา เป็นช่วงเวลาที่เวสนูมาดักทางเพื่อที่จะมอบลิ้นให้ เวสนูแกล้งถามคนทั้งสามว่ากำลังเดินทางไปไหน นายหนูนุ้ยและนายเท่งช่วยตอบให้ว่ากำลังเดินทางไปที่ทางทิศเหนือ เพราะฤๅษีให้เดินมาทางนี้ จะนำยาไปรักษาองค์ราชาโกศลพระนางเจ้ามณฑา เดินมาเรื่อยๆ สักวันสวรรค์จะเปิดทางให้ ฤๅษีว่าพันนั้น เวสนูเลยแนะนำว่าเรานี่คือเทวดา ยาที่รักษาได้ก็คืออยู่ที่ภูเขากับตาลปัตร ต้นไม้แปรธาตุที่องค์ราชาและพระราชินีได้เผลอกินเข้าไปนั้นคือผลไม้สีแดง พอกินถึงก็กลับตาลปัตรไปตามชื่อของภูเขา และตามชื่อของต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นแปรธาตุ ร่างกายเลยกลับกลายเป็นยักษ์และคนแก่ แต่ในต้นต้นนั้นนี่ถ้าคนมีบุญจริงๆ นี่จะได้เห็นผลไม้สีขาว นั่นคือผลไม้ที่รักษาอาการร้อยแปดพันเก้า และที่สำคัญคืออาการของคนที่ได้กินผลสีแดงนั้นเข้าไป แต่เราแนะนำให้ว่าโบ๋สูสามคนไม่ต้องเดินทางไปที่ต้นไม้แปรธาตุนั้นแล้วไหม เพราะผู้มีบุญญาธิการก็ไปเอายานั้นแล้ว เวสนูจึงเล่าให้นายใบ้ นายนุ้ย นายเท่งฟังว่า พระอิศวรได้ประทานกงจักรให้กับยักษ์ตนหนึ่ง มันชื่อว่ายักษ์ทองคำ หลังได้กงจักรนั้นมาแล้วมันออกอาละวาดไปทั่วหมด ฆ่าคนไม่เว้นแต่ละวัน ล่าสุดเหยื่อของมันก็คือพระธิดาชบาทอง มันจะจับพระธิดาทำเมีย แต่พระธิดาขัดขืน เผลอไปโดนกงจักรนั้นร่างขาดสองท่อน แต่ถึงตัวนางจะขาดสองท่อน แต่ยังรู้สึกปกติเหมือนเดิม คนที่มีบุญนี่โดนคมกงจักรของพระอิศวรนี่ไม่ตายสักราย ดูตัวอย่างเช่นพระราหู ขนาดว่าโดนคมกงจักรของพระอิศวรแล้ว ท่อนบนมันยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ นายนุ้ยและนายเท่งถามว่าแล้วเติ้นให้โบ๋เราทำพรือว่ามาเลย เวสนูบอกว่าให้เจ้าสามคนเดินทางไปทางเดิมที่พวกเจ้าจะไป ไปที่ภูเขากับตาลปัตร ยอดเขานั้นจะมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งชื่อถ้ำกับตาลปัตร ในถ้ำมียักษ์ตนหนึ่งมันชื่อว่ายักษ์นกหวีด ยักษ์นกหวีดนี่เป็นยักษ์ที่ทำอาวุธให้เทวดาทางสวรรค์ เป็นยักษ์ที่เป็นช่างตีเหล็กตีมีดตีดาบ ทำอาวุธทุกอย่างให้เทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน อาวุธทุกชิ้นที่เทวดาใช้มาจากยักษ์นกหวีดทั้งหมด ให้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับยักษ์นกหวีดฟัง ว่าพอจะมีอาวุธอะไรที่มาปราบยักษ์ทองคำได้มั่ง ขนาดกงจักรของพระอิศวรนี่ก็มาจากผลงานของยักษ์นกหวีด และถามยักษ์นกหวีดด้วยจะมีวิธีไหนที่ทำให้พระธิดาให้ร่างกลับมาเหมือนเดิม เพราะพระนางยังรู้สึกตัวอยู่ตลอด เวษณูบอกว่าในถ้ำกับตาลปัตรนั้นเป็นถ้ำที่แปลก นายบายเจ้านี่พูดไม่ได้ แต่เจ้าเข้าไปในถ้ำนั้นเจ้าจะพูดได้ แต่นายหนูนุ้ยกับนายเท่งทั้งๆ ที่พูดได้ ถ้าเข้าไปแล้วเจ้าสองคนจะพูดไม่ได้ เวษณูว่านายบายเอาลิ้นไป เวลาเธอใช้ชีวิตปกติเจ้าพูดไม่ได้ ได้ใช้ลิ้นเรา แต่ว่าพอเข้าภูเขากับตาลปัตรนี้เจ้าจะพูดได้ ให้เก็บลิ้นนี้ไว้ให้ดีที่สุด หลังจากที่เวษณูกลับนี่ก็นายหนูนุ้ยและนายเท่งก็เลยวางแผนกันว่า ไอ้บายพันนี้ ต่อเดี๋ยวพอถึงภูเขากับตาลปัตร มึงนั้นพูดได้ แต่กูกับไอ้เท่งนี่พูดไม่ได้ ถึงกูกันไม่ได้แหลงเรื่องเพื่อน กูอยู่ไม่ติด มันต้องได้แหลงมั่ง พันนี้แต่ลิ้นเทวดามึงให้เช่าไหม กูขอเช่า มึงคิดชั่วโมงเท่าใดว่ามาเลย ก็นายบายใส่ลิ้นเวษณูแล้วก็พูด ถ้าพี่จะเช่าลิ้นนี้จริงๆ ผมคิดชั่วโมงละ 100 โอ้ ผ่านจริงไอ้เท่ง ลิ้นนั้นนู่นไอ้บายแหลงได้แล้ว ชั่วโมง 100 ไม่แพง อาจารย์ ชั่วโมงแรกกูจอง เอามาชั่วโมงที่ 2 กูจอง ชั่วโมงที่ 3 กู ผลัดกันคนชั่วโมงกันนั้น หลังจากที่ตกลงกันแล้วก็เดินทางไปที่ภูเขากับตาลปัตร เพื่อไปหายักษ์นกหวีด ในฉากที่ 11 นี้ก็กล่าวมาที่ภูเขากับตาลปัตร ใต้ต้นไม้แปรธาตุนี่ก็จะมีท้าวพิทักษ์กับท้าวรักษา ภูตผีสองตนที่เฝ้าผู้มีบุญผ่านมาทางนี้ เพื่อจะนำยาวิเศษยื่นให้ คือผลไม้สีขาว ตามบัญชาขององค์อมรินทราธิราชที่ใช้มาเฝ้าอยู่ตรงนี้ สองผีก็ยืนบ่นพึมพำว่าเรานี่ผียังแต่ซี่โครงเข็ดไม่แล้วตามดูกตามข้อ เพราะเราไม่ได้ออกกำลังกายเลย ถึงมึงกับกูสองคนนี่เราต้องหุ่นกัน ทำธุรกิจเปิดฟิตเนสในนรก ให้ผีได้ซิทอัพในกองไฟ ผีตนไหนอยากว่ายน้ำเพื่อออกกำลังกาย เราก็ไปซื้อท่าทองแดงมือสองมารีโนเวท เพื่อจะให้ผีลงไปแข่งว่ายน้ำกันวันเย็นๆ หลังจากที่จะลงหุ้นทำธุรกิจก็พูดกันไปเถียงกันมา มันเป็นช่วงที่เวลาที่นายบุญยัง นายทอง นายแก้ว และนายโถเดินทางมาถึงต้นไม้แปรธาตุพอดี พอเห็นหน้านายบุญยังก็อุทานขึ้นว่า ผู้มีบุญมาแล้ว ท้าวพิทักษ์และท้าวรักษาได้ถามนายบุญยังว่ามาจากไหนจะไปไหน บุญยังได้เล่าให้ฟังทั้งหมดว่า เมื่อหลายวันก่อนพ่อของเขาเข้ามาในป่า เพราะพ่อในอาชีพเป็นหมอยา เข้าป่ามาหาสรรพยาไปรักษาคนอยู่บ่อยครั้ง หลังจากที่มาแล้วก็มาพบต้นไม้ต้นหนึ่ง เลยเผลอกินเข้าไป พอกลับถึงบ้านกลับกลายเป็นเด็กอายุแค่ 13 ปี ร่างกายเต่งตึง จนลูกนี่ก็จำไม่ได้ พ่อน้อยใจว่ารักษาคนมาทั้งหมู่บ้าน แต่รักษาตัวเองกลับไม่หาย และขณะเดียวกันทางพระมหานครเทพอวยพรองค์ราชาโกศลพระนางเจ้ามณฑานี่ก็กินผลไม้ชนิดเดียวกับพ่อกินไป ร่างกายกลับกลายเป็นยักษ์ และกลายเป็นหญิงชรา เขาเลยประกาศให้หาคนดีไปรักษา ผมถือว่าถ้าได้พบยารักษาพ่อและต้องมียารักษาองค์ราชาเป็นแน่นอน ผมเชื่อเหลือเกินว่าในป่านี้จะมียารักษาพ่อ เลยเดินมาเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมายปลายทาง จนมาเจอท่านทั้งสองตน พ่อได้สอนเอาไว้แล้วว่าสถาบันชั้นกษัตริย์นั้นสูงส่ง แกอยู่ไปก็ไม่กี่ผืนผ้า ถ้ายารักษานั้นมีอยู่แค่ชิ้นเดียว ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ให้ขึ้นถวายองค์ราชาทันที ไม่ต้องให้พ่อ ภูตผีทั้งสองเมื่อฟังแล้วก็รู้ว่านี่คือผู้มีบุญญาธิการที่สามารถนำยานี้ให้กับเขาไปได้ ภูตผีเลยพูดกับนายบุญยังว่ามาถูกทางแล้วลูกเออ ให้มึงตอบคำถามสวรรค์ให้ได้ ถ้าตอบได้แล้วพ่อให้ยารักษาไปทันที นายบุญยังก็บอกว่าผมพร้อมที่จะตอบคำถามครับ ภูตผีเลยถามกับนายบุญยังว่าพรหมนี่หมายความว่าอะไร นายบุญยังผู้มีบุญก็ได้ตอบไปว่า ถ้าในตามหนังสือเนี่ย พรหมคือเทพเจ้าผู้ที่สร้างโลก นั่นคือตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ แต่ในชีวิตประจำวันนั้นในครอบครัวของเรา พรหมนี่หมายถึงว่าพ่อแม่ บิดามารดาผู้ให้กำเนิด เป็นพรหมในฐานะผู้บังเกิดเกล้า สอนให้ลูกรู้จักชั่วดี สอนคุณธรรมปลูกฝังให้กับลูก นั่นก็คือเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ที่เขาเรียกกันว่าพรหมวิหารสี่ เมื่อภูตผีได้ฟังที่บุญยังพูดแล้วนี่ก็ยื่นผลไม้สีขาวให้สามผล แล้วบอกว่าเจ้าคือผู้มีบุญญาธิการสมแล้วแหละที่สวรรค์เปิดทางให้ นายบุญยังเมื่อได้รับยาแล้วก็ไม่รอช้ารีบนำยาขึ้นเฝ้าองค์ราชาก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป